สยามคูโบต้าขอเสนอแทรกเตอร์รุ่น M135X แทรกเตอร์ขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับโรงงานน้ำตาล เกษตรกรผู้ปลูกพืชไร่รายใหญ่ หรือผู้รับเหมาที่ต้องการแทรกเตอร์ที่ทรงพลัง สามารถไถได้ลึกและทำงานได้อย่างรวดเร็ว มีจุดเด่นที่สำคัญดังนี้ เครื่องยนต์ระบบ Common Rail ขนาด 135 แรงม้า แทรกเตอร์รุ่น M135X เป็นแทรกเตอร์รุ่นใหญ่ที่สุดของคูโบต้า พร้อมเครื่องยนต์ระบบ Common Rail เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย ทำให้ประหยัดน้ำมัน แรงฉุดลากสูง การสั่นสะเทือนต่ำ และเสียงเงียบ ที่สุดแห่งเทคโนโลยีเพื่อการทำงาน ระบบควบคุมอัจฉริยะหรือระบบแคน เทคโนโลยีล่าสุดของแทรกเตอร์คูโบต้าที่มีการนำเอา ECU มาใช้สั่งการควบคุมให้ระบบต่างๆของแทรกเตอร์ทำงานได้อย่างเที่ยงตรง แม่นยำ และสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกัน โดย ECU ทำหน้าที่ประมวลผลและแสดงผลข้อมูลต่างๆ เกียร์หลักแบบ IntelliShift 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยหลัง เปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงได้ เพียงแค่กดปุ่มบวกลบ เมื่อผู้ขับต้องการเพิ่มเกียร์ก็ทำได้ง่าย เพียงกดปุ่มบวก หรือเมื่อต้องการลดเกียร์ก็ทำได้ง่าย เพียงกดปุ่มลบ นอกจากนี้ปุ่มเกียร์หลักมี2ที่คือที่คันเกียร์และที่พักแขน ผู้ขับจึงสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ง่าย และสะดวกสบายทุกอิริยาบถ เกียร์เปลี่ยนทิศทางแบบ Auto Hydraulic Shuttle ผู้ขับสามารถเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้ โดยไม่ต้องหยุดรถและไม่ต้องเหยียบคลัตช์ แทรกเตอร์ M135X จึงสามารถทำงานที่ต้องเดินหน้าถอยหลังบ่อยๆ ได้อย่างคล่องตัวและรวดเร็ว ระบบเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติ Auto Mode เป็นระบบที่ทำให้แทรกเตอร์ M135X สามารถเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงเองได้ตามสภาพดิน สภาพพื้นที่ หรือสภาพการเหยียบคันเร่งที่เปลี่ยนไป สะดวกในการทำงานและเดินทาง ระบบตั้งความจำรอบเครื่องยนต์ ผู้ขับจะสามารถตั้งค่าความจำรอบเครื่องยนต์ได้2ค่า คือรอบความจำ A หรือรอบความจำ B สำหรับเลือกใช้ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ระบบควบคุมการลอยตัวของอุปกรณ์ต่อพ่วง ผู้ขับสามารถยกอุปกรณ์ต่อพ่วงขึ้นหรือวางอุปกรณ์ต่อพ่วงลงได้ด้วยการกดปุ่มตรงที่พักแขนสำหรับเลือกใช้ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ระบบเลี้ยววงแคบ By Speed Turn เมื่อล้อหน้าแทรกเตอร์หักเลี้ยวมากกว่า 35 องศา ล้อหน้าด้านนอกจะหมุนเร็วกว่าล้อหน้าด้านใน 2 เท่า ส่งผลให้แทรกเตอร์ M135X สามารถเลี้ยววงแคบได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ขับสามารถทำงานในพื้นที่จำกัดได้อย่างคล่องตัว ระบบเบรก 4 ล้ออัตโนมัติ ระบบนี้จะช่วยให้แทรกเตอร์ M135X สามารถเบรก 4 ล้ออัตโนมัติ ถึงแม้ว่าแทรกเตอร์จะใช้ระบบขับเคลื่อน 2 ล้ออยู่ก็ตาม ระบบไฮดรอลิกและ PTO แรงยกสูงสุดของแทรกเตอร์ M135X ด้วยปั๊มไฮดรอลิกขนาดใหญ่ที่มีอัตราการไหลถึง 77 ลิตรต่อนาที ทำให้แทรกเตอร์ M135X สามารถยกได้หนักถึง 5,000 กิโลกรัมที่ปลายแขนยก ติดตั้งพร้อมวาล์วเสริมมาตรฐาน 2 ชุดสำหรับใช้ติดตั้งร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆที่ต้องใช้ระบบไฮดรอลิก ปุ่มยกอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 จุดนอกห้องโดยสาร ช่วยให้ผู้ขับสามารถยกแขนลากขึ้นลงได้ด้วยการกดปุ่มบริเวณบังโคลนด้านหลัง ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องขึ้นลงแทรกเตอร์บ่อยๆในการปรับตั้งอุปกรณ์ ความสะดวกสบายในห้องโดยสารและระบบความปลอดภัย เครื่องปรับอากาศในห้องโดยสารแบบ Air Mix สามารถเป็นได้ทั้งแอร์และฮีเตอร์ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกเย็นสบายในหน้าร้อนและอบอุ่นในหน้าหนาว เบาะนั่งไฟฟ้าแบบ Air Suspension สำหรับระบบ Air Suspension หรือระบบถุงลมจะช่วยให้ผู้นั่งรู้สึกว่าเบาะนุ่มและสั่นสะเทือนน้อย นอกจากนี้ผู้ขับก็ยังสามารถปรับระดับความนุ่มของเบาะนั่งได้ตามชอบใจอีกด้วย ซึ่งการปรับเบาะนั่งก็ใช้การควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าซึ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่สูงสุด ชุดเครื่องเสียง Sound Unit โดยเครื่องเล่นของ M135X สามารถเล่นได้ทั้งแผ่น CD MP3 ฟังคลื่นวิทยุ FM AM ได้ หรือแม้กระทั่งการนำเพลงใส่แฟลชไดรฟ์มาเสียบฟังที่ช่อง USB ก็สามารถทำได้ ทำงานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่หลากหลาย แทรกเตอร์คูโบต้าสามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่หลากหลาย อาทิเช่น ใบมีดดันดิน ผานสับใบ ริปเปอร์ระเบิดดินดาน ผานบุกเบิก ผานพรวน และผานออฟเซ็ต แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M135X ไถลึก แรง ทรงพลัง คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย